โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่บอกเลยว่า 20 ตัว โอ้โห 250 บาทถูกมากทุกคน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับของเล่นจากช่อง YAKJEEW นะครับ คือตอนแรกเนี่ย ที่เขาบอกนะเขาขายเนี่ยตัวละ20มาเทกันเลย โอ้ เยอะมากทุกคนเยอะมาก โอ้เต็มอ่ะ นี่ดูน้องน่ารักมาก นี่ดูดิ มันจะเป็น feel แบบเหมือนไดโนเสาร์แมทเทลอ่ะตัวเล็กอ่ะแต่เนี่ยตอนแรกพี่เขาบอกตัวละ20 บาททุกคน แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าซื้อรวมไปเลยนะมันจะมี20แบบนะเขาบอก250ผมก็แบบคิดคำนวณในหัวแล้วว่าเอ๊ะมันตกตัวเท่าไหร่วะสรุปแล้วตัวละ 12.5 บาทโอ้โหโคตรถูก มาแกะเลยมาดูทีละตัวมาคือมันเยอะมาก20ตัว คือถ้าซื้อแยกอ่ะ20ตัวใช่ไหมตัวละ20มันก็400ดิวะใช่ปะแต่เนี่ยซื้อแม่งรวดเดียวเลยเหมาครับเหมา นี่ดู250ดูน้องน่ารักมาก ดูดิ เอ้ย คือก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะซื้อมาทำไม แต่ด้วยความน่ารักของมันน่ะ ดูดิดูน้องดิ แล้วมันก็แบบมีจุดขยับด้วยนะเนี่ยตรงหางเนี่ยแบบดุกดิกดุกดิกได้อ่ะ น่ารักดีเดี๋ยวออกมาแบบวางแต่งในตู้สวยๆอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
ตัวแรกผ่านไป เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่ง ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้อุ้ย มาครับผมเนี่ยเยอะมาก20ตัวทุกคน อ่ะตัวนี้เป็น อุ้ย โอเคตัวแรกที่แกะไปก็จะเป็นน้องตัวนี้นะ เป็นสไปโนซอรัส แต่เป็นสีเทานะ อ่ะวางไว้นี่ก่อนวางน้องไว้นี่ก่อนดูดิน่ารักทุกตัวเลย นี่ตัวต่อไป เป็น แบบนี้ น้องมีเขานะน่าจะเป็น คาโนทอรัสหรือเปล่านะครับผมนี่แล้วน้องก็จะแบบ นี่กดตรงนี้น้องก็จะอ้าปาก เฮ้ย ตะมุตะมิมาก น่าดูดีเนี่ยด้วยความน่ารักของมันนะทำให้ผมแบบเสียตังค์เลย แต่คือถูกจริงๆทุกคน อ่ะตัวต่อไป ว้าว นี่ ตัวนี้ก็เท่นะตัวนี้ดูดิ ตัวนี้เป็น มันชื่ออะไรวะ ออโลซอรัสป่ะ ตัวนี้โผล่มาใน Jurassic World ภาคแรกด้วยนะ นี่ น้องก็จะเป็น ไดโนเสาร์ที่อยู่ในน้ำ แล้วก็นี่กดตัวนี้อ้าปากได้ น่ารักดี โอ้โห เยอะมาก แกะหมดไหมเนี่ย ตัวต่อไป อู้ ตัวนี้เท่เลย ตัวนี้เท่จัดเลย
Wow.
นี่ Indominus Rex ว้าว โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวต้องเอาตัวใหญ่มาให้ดูแล้วป่ะ Indominus Rex อ่ะ ตัวใหญ่ โอ้โห มัน อยู่ตรงตู้นู้นเลยอ่ะ มันสูงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงต้องปีนแล้วอ่ะ <laughs> ต้องปีนว่ะ อันนี้พฤติกรรมห้ามลอกเลียนแบบ
A few moments later.
โอ้ย ตัวใหญ่มาก นี่ มาแล้ว และนี่ก็คือ โอ้เดี๋ยวผมลงเก้าอี้กัน วิ Indominus Rex ตัวนี้ไม่ได้ออกกล้องนานมากทุกคน ยังอยู่ดีนะ ยังไม่พัง แล้วดูน้องตัวเล็ก นี่ baby คู่กันอ่ะ พ่อลูกอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย น่ารักว่ะ ดูดิ มันก็ออกมาเล่นอย่างนี้ได้นี่หว่า ก็แบบ ก็แดกไปเลยอ่ะ แดกปิดปาก ผมมีอะไรไว้เล่นแล้ว อ่ะ โอเค เดี๋ยว ตัวนี้เก็บไปก่อน มาแกะตัวต่อไปเลย มันจะ feel แบบไดโนเสาร์ Mattel อ่ะทุกคน แต่มันไม่ใช่ Mattel นะ อันเนี้ยคือแบบ ของจีนเลยแหละ พูดตรงๆนะ ของจีนน่ะ นี่ดู อ่ะ อันนี้เป็น ไซเทอราท็อป นี่ ตะมุตะมิมาก อ่ะ มันก็จะแบบ กดตัวนี้มันก็จะอ้าปากเหมือนกันหมดทุกตัวเลย น่ารักดีอะดูดิ มา ตะมุตะมิมาก ตัวละ 12.5 ซื้อไปแจกยังแบบ ยังได้เลยอ่ะ คือมันถูกมากอ่ะ คือของแถวพาหุรัดอ่ะ ถูก แทบทุกร้านเลย แบบ 99% อ่ะ ทุกร้านอ่ะ ขายของถูกนั้นเลย ดูดิ เอ้ย แต่วันนั้นเนี่ยที่ไปเดินไลฟ์สดอ่ะ ก็คือแบบ จะไปซื้อก็อดซิลล่า แต่ก็อดซิลล่าหมด ไอตัวที่ผมจะซื้ออ่ะ ก็เลยแบบนั่นเป็นครั้งแรกนะที่ไปสะพานเหล็กแล้วไม่ได้อะไรกลับมา <laughs> ไม่ได้ก็อดซิลล่ากลับมา ปกติทุกครั้งที่ไปสะพานเหล็กเนี่ยต้องมีก็อดซิลล่าติดกลับมาสักตัวนึงอ่ะ ต่อไป นี่เลยสเตโกซอรัสสีเขียวเชีย เฮ้ยน่ารักมากเลย อ่ะอาปากโชว์ นี่ โอ้โหกี่ตัวแล้วเนี่ย อ่ะตัวต่อไปอุ้ยตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ ใครรู้คอมเมนต์บอกที นี่ไอตัวที่มันมีลูกตุ้มตรงหางอ่ะมันชื่ออะไรนะผมลืมแล้ว เออ โอ้โหมาเป็นกองทัพ อีกเยอะบอกเลย อีกเยอะอีกเยอะ นี่ตัวอะไรวะอันนี้น่าจะเป็นไม่น่าใช่ทีเล็กอะ ลายมันแบบเหมือน raptor เลยวะ เออดูดิน่าจะเป็น raptor นี่ดูน้องอ้าปากเฮ้ยน้องไม่มีเขี้ยวเหรอ น้องเขี้ยวกุด <laughs> น้องไม่มีเขี้ยวอ๋อมีแต่เขาไม่ได้ลงสีฟัน สีมันเป็นแบบเหมือนเหงือกอะ ไอ้ดูมุมนี้เหมือนตุ๊กแกเลยว่ะ อ้าวตัวต่อไปตัวไหนดีอู้ตัวนี้เท่ ตัวนี้เท่เลยตัวนี้เท่เลย นี่ผมเดาว่าน่าจะเป็นอินโดแรปเตอร์นะ อินโดแรปเตอร์แบบ baby อ่ะ เนี่ยใช่เลยตัวสีดำๆแล้วลายสีเหลืองๆอย่างเงี้ย เออใช่เลยเนี่ยอินโดแรปเตอร์ทุกคน อ๋อโหเท่มากตัวนี้ ในความเท่ก็มีความตะมุตะมิอยู่ อุ้ย feel แบบคือตอนนี้ feel แบบเหมือนแกะกระชับปองอ่ะ อ่ะตัวต่อไปตัวต่อไป อ๋ออันนี้ก็เป็นนี่เหมือนกันสไปโนซอรัสแต่เป็นสีน้ำตาลเนาะอ่ะอันนี้ก็สไปโนซอรัสแต่เป็นสีเทาอันนี้สีน้ำตาล เออเฟี้ยวอ่ะ นี่อ้าปากได้เหมือนกันทุกตัวเลย ก็ มันก็จะมีจุดขยับก็จะมีตรงขาเนาะตรงแขน ตรงหางตรงนี้เนาะแล้วก็ปากแค่นี้ เอ้ยโอ้กี่ตัวเนี่ย2 4 6 8 10 11ละ ตัวต่อไปวินี่ซ้ำปะเนี่ย วิทุกคนนี่ซ้ำว่ะ อันนี้ซ้ำอ่ะ ไอพี่เขาหยิบมาให้ซ้ำปะเนี่ย นี่เหมือนกันเลย <laughs> ซ้ำเฉยเฮ้ยตัวนี้ขายไหมเนี่ย เอาไหมเอาไหมผมขายต่อ20 บาท อุ้ยซ้ำว่ะไหนพี่เขาบอกว่ามี20แบบมันจะไม่เหมือนกันว่ะ เอาโอเคตัวต่อไป เฮ้ยตัวนี้ก็ซ้ำว่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันซ้ำอ่ะ เนี่ยเหมือนตัวเมื่อกี้เลยเนี่ย what ขาย <laughs> อันไหนซ้ำขายแม่งเลย มีใครสนใจไหมครับ20 บาท ขาย20คุ้มไหมเนี่ย ค่าส่งยังแพงกว่าอีกอ่ะ อ่ะก็ได้น้องคาโนทอรัสมา เอ้ยผมยังไม่เห็นทีเล็กเลยอ่ะ เอ้ยมีแล้วนี่ไงทีเล็กเออลืมโทษที นี่ทีเล็ก แต่ทำไมทีเล็กมี3นิ้วอะ ทำไมทีเล็กมี3นิ้ว ทีเล็กมันต้องมี2นิ้วดิ อุ้ยนี่ก็ซ้ำอีกแล้วว่ะทุกคน เฮ้ยซ้ำ3ตัวแล้วเนี่ย What Oh my god ซ้ำอีกแล้วคาโนทอรัส3ตัวแล้ว คือตอนเขาหยิบมาเขาก็เหมือนแบบ คือยังไงรวบมาปะเออ คือมันไม่ได้อยู่ในแพ็คเดียวกันไงเออเขาก็สุ่มๆมาแหละมั้งแต่เขาบอกมี20ตัว210บาท20ตัวเขาบอกไงผมก็เลยอ่ะจัดมาเลยพี่ คือมันถูกไง อ่ะตัวนี้เป็นสเตโกซอรัสสเตโกซอรัส อ๋อ อันนี้ก็สเตโกซอรัสแต่อันนี้สีเขียว อันนี้สีน้ำตาล วิแต่อันนี้ตัวนี้ดูเหมือนแบบจุดขยับมันจะ ไม่ค่อยดีทุกคนขยับไม่ได้เลย เอ้ยเอาช่างแม่ง ของถูกเอาอะไรมากวะ อ่ะตัวต่อไปตัวนี้เท่เลยตัวนี้เฟี้ยวเลย ว้าว เป็น คาโนทอรัสแต่ว่าเป็นสีดำ แล้วก็มีลายสีส้ม นี่ดูน้องนี่ น่ารักเชียร์ โอ้เฟี้ยวเฟี้ยวตัวนี้เฟี้ยว อ้าว โอ้ยที่จริงใครแบบซื้อไปซ้อมทำสีเล่นๆได้นะ เออ คือทำสีพังอ่ะคือไม่เสียดายเลยเพราะมันตัว12บาทอ่ะ แต่ซื้อแยกอ่ะซื้อแยกตัวละยี่นะที่เขาบอกงี้พี่ที่เขาขายอ่ะ เออซื้อแยกตัวละยี่ก็ซื้อแบบ20ตัวเขาบอกเหลือ250เนี่ยซื้อไปทำสีเล่นๆน่ะสมมุติเนี่ย ไอไซเทอร์ท็อปสีเขียวงี้ใช่ไหมเราไปทำสีแบบตามใจชอบได้เลยเนี่ย คือทำสีเละทำสีพังก็ไม่เสียดายอ่ะเออ ซ้อมทำสีได้ อ่ะตัวต่อไปวิ อันนี้เฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวไอตัวนี้ผมชอบ นี่เป็นทีเร็กสีเขียว อ้าว เนี่ยมันเหมือนของ Mattel จริงๆนะทุกคนแต่ของ Mattel อ่ะรู้สึกมันจะตัวใหญ่กว่านี้ป่ะ อันนั้น Mattel อันนี้ Mattel ของ Mattel ว่ารู้หรือเปล่า อ่ะตัวต่อไป ตอนนี้ผมแกะซองแบบเต็มโต๊ะอ่ะ ตัวนี้เป็นวิซ้ำปะเนี่ยซ้ำอีกแล้วโอ้โหบอกมี20แบบ สติโกซอรัสสีเขียวซ้ำโอ้โหสายเขียวเลยตอนนี้สีเขียวมีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 4ตัวแล้ว ถ้าไม่ซ้ำเลยนะจะเป็นตัวนี้ เนี่ยยังไม่มีซ้ำ อันเนี้ยอุ้ย น้องล่วงแล้ว เนี่ยแล้วก็มีน้องตัวเนี้ยน้องสีเหลืองเนี่ยยังไม่ซ้ำ แล้วก็มีทีเล็ก สีน้ำตาลอันนี้ยังไม่ซ้ำ อ่ะตัวต่อไปตัวสุดท้ายแล้วทุกคน เฮ้ยเราไม่ค่อยได้รีวิวอะไรแบบตัวจิ๋วๆเลยว่ะปกติแม่งเล่นใหญ่ตลอด ดูก็อดซิลล่าข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย ตัวเบิ่มทั้งนั้น เอ้ยอันนี้เหมือนบลูเลยอ่ะใช่บลูหรือเปล่าสีอย่างเงี้ยเนี่ยแถบสีน้ำเงินอย่างเงี้ย ใช่บลูหรือเปล่า อ่ะจุดขยับใช้ได้ โอเคหมดแล้ว 20 ตัว เดี๋ยวแยกไว้ก่อนตัวนี้ซ้ำหนึ่ง ตัวไหนวะ นี้ ไปโนซอรัสซ้ำสองแล้ว อีกตัวหนึ่งตัวไหนวะ สองอ๋ออูเนี่ยเพียบเลยคาโนทอรัสแต่แม่งมีสามอ่ะเนี่ย เหมือนกันหมดเลย เฮ้ยพอมันอยู่สามตัวนี้ผมนึกถึงอันนี้เลยอะ ไอเอจภาคที่มันเป็นไดโนเสาร์อ่ะที่มันจะมีลูกทีเล็กสามตัวซนๆหน่อยอ่ะอยู่อย่างเงี้ย ว่ะอ่ะแยกไปก่อน อันไหนซ้ำอีกเอ่ย ไม่มีแล้วทุกคน อ่ะซ้ำสี่ตัวนี้นะ1 2 3 4ก็ ขายดีปะ ประเด็นคือถ้าขายใครจะซื้อ เอาเก็บไว้นั่นแหละดีแล้ว เก็บไว้วางในตู้ประดับตู้ไปสวยๆเพราะมันจะมีชั้นบนสุดของตู้คือโล่งมากไม่มีอะไรวางไว้เลย อ่ะทุกคน วันนี้ก็มารีวิวของเล่นเด็กเล่นๆน่ารักดีนะครับนี่ใครจะซื้อไปวางแบบ วางหน้าคอมก็ได้แบบซื้อไปตัวสองตัวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยหรือซื้อไปแบบ แต่งตู้เพิ่มนู่นนั่นอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับเพราะมันถูกมากทุกคนเนี่ยมันตัวละแบบ เฉลี่ยแล้วอ่ะมันตัวละ 12.5 12.50 บาทอ่ะ แล้วมันน่ารักได้มันแบบโซคิวอ่ะดูดีดูตาน้องดิกลมๆอย่างเงี้ย โอเค จบกันไปแล้วสำหรับไดโนเสาร์ baby ทั้งหมด 20 ตัวครบปะวะ นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอ้ ครบ โอเค พี่ก็หยิบไม้ครบ 20 ตัวนะ แต่ลายซ้ำนะพี่ โอเค คลิปนี้ก็มารีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับไดโนเสาร์ baby แต่ผมชอบตัวนี้ว่ะ เนี่ยตัวที่ชอบก็มีเนี่ย Indominus Rex baby เพราะมันเหมือนกับตัวใหญ่ที่ผมมีไง แล้วก็นี่ Indoraptor แบบสีดำดุดันมาก แล้วก็ T-Rex นี่ T-Rex ตัวนี้ นี่ก็ชอบ เฟี้ยวเฟี้ยวเท่ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Blue นี่เลย แล้วก็สไปโนซอรัสสีเทา เนี่ยที่ผมแบบ love เลยนะแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไดโนเสาร์ที่ผมรู้สึกว่าแม่งเฟี้ยวอะแม่งเท่อะแต่ตัวอื่นก็เท่เหมือนกันแหละ แต่หลักๆแล้วชอบ4ตัวนี้นะครับโอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าเนี่ย มีก็อดซิลล่ามารีวิวอีกแล้วนะครับผม แต่จะเป็นตัวไหนนะ รอติดตามชมได้เลย แต่บอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมแบบรอมานานแล้วก็อยากซื้อมันมานานมากๆนั่นแหละนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับก็อตซิลล่า วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับของเล่นจากช่อง YAKJEEW นะครับโอเคครับ หลังจากถ่ายรีวิวเสร็จไปเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาน้องๆเข้าตู้แล้ว คือตอนเนี้ยน้องยืนกันแบบเหมือนรอคอยแล้วสักอย่าง <laughs> แล้วก็ทำหน้ามึนๆใส่อะดูดิ ดูหน้าแต่ละตัวดิ มึน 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 มึนทุกตัว เดี๋ยวว่าจะเอาวางไว้แถวๆเนี้ย เพราะมันมีพื้นที่โล่งๆอยู่ นี่ทุกคนผมมีก็อดซิลล่าตัวเล็กๆด้วย ไม่ใช่มีแต่แบบตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ เฮ้ย ตัวเล็กผมก็มีนี่ พวกงานจีนก็อย่างเงี้ยแหละ มันจะตะมุตะมิหน่อย มันจะไม่ค่อยอลังการนะ แต่ detail อ่ะ ก็ถือว่าผ่านนะ เนี่ยไซส์พอๆกันเลยดูดิ ไซส์พอๆกันเลย เฮ้ย ตัวนี้เหมือนน้ำตาเล็ดหน่อยนึง เห็นไหม เหมือนมีน้ำตาเล็ดหน่อยนึง อ๋อ มันนี่ มันโดนมอทท่ากัดหางอยู่ เห็นมอทท่าไหม อ๋อ ก็เลยร้องไห้ งี้โดนกัด น่าสงสาร ผมมีของเล่นติงตองติงตองเก็บไว้ในตู้เยอะเหมือนกันเนี่ย โอเค คืนตู้ มาเดี๋ยวไปวางในตู้เลย นี่วางไปเลย ตัวหนึ่งมา วางแบบไม่มีการจัดระเบียบใดๆทั้งสิ้น นี่ตรงนี้วางได้ประมาณ 4-5 ตัว เดี๋ยวค่อยมาจัดใหม่ อันนี้วางตรงไหนดีเอ่ย ที่จริงอยากวางชั้นนี้ให้หมดเลยอะ วางตรงนู้นหน่อยก็แล้วกัน เออ ชึบ วางร่องตรงนู้นได้อีก อันนี้วางนี่ก็แล้วกัน โอ้โห เป็นแบบลูกๆไดโนเสาร์นะ ท่ามกลางทีเร็กซ์ เออ ตะมูตะมิมาก เฮ้ย มีที่วางพอไหมเนี่ย แทรกๆไป เอาให้เต็ม เอาให้เต็ม ผมไม่ชอบแบบตู้โล่งๆอ่ะ ตู้โล่งๆมันแบบ สำหรับผมนะมันดูไม่ค่อยมีอะไรน่ามองอ่ะ เออ มันต้องตู้ของเล่นต้องแน่นๆดิวะ ใช่ปะ ตู้ของเล่นมันต้องแน่นๆดิวะ feel แบบเหมือนไปเดินสะพานเหล็กอ่ะ เออ ตู้งั้นอ่ะ มันจะแน่นๆหน่อย คือมันน่ามองอ่ะ เออ ตู้โล่งๆแม่งแบบ ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่วางโชว์ไม่ค่อยสวย ยกเว้นมันจะเป็นโมเดลที่แบบอลังการมากอ่ะ แล้วก็วางในตู้ไว้แบบตัวเดียวโดดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ figure หรือว่าโมเดลตัวนั้นมันต้องแบบอลังการจริงนะ ถ้าไม่ค่อยอลังการแล้ววางแบบวางน้อยๆตู้อ่ะ ผมว่ามันก็ดูไม่ค่อยสวย อ่ะครบแล้ว 20 ตัว ยืนเรียงแถวหน้ากระดานมาเลย นี่ นี่ โอเค เสร็จเรียบร้อย ไปเจอกันคลิปหน้า ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย